สวัสดีครับ ผมนัท RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่กิโลเมตร 567 ครับ เมื่อวานก็ บริเวณใกล้ๆจุดนี้ก็มีข่าวนะครับ ว่า มีผู้ เสียชีวิตนะครับ บริเวณทางด้าน ทิศเหนือครับบริเวณด้านนี้นะครับ เลยไปอีกสัก ประมาณ100 เมตรนะ กระโดดให้ ข่าวนะครับ บอกว่ากระโดดให้รถไฟ ชนนะครับ น่าจะเป็นขบวนรถเร็วนะครับ เวลา 7:30 น.นะครับ น่าจะเป็นขบวนรถเร็วที่133นะน่าจะนะครับ ผมก็ ไม่มั่นใจนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าช่วงเวลานั้นก็มีขบวน133นะครับ ที่เข้าสถานีเวลา 7:40 กว่านาทีนะครับ46 นาทีก็ช้าประมาณ41 นาที ก็น่าจะเป็นขบวนนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นขบวน76นะ แต่ดูตาม ขบวนรถที่วิ่งผ่านน่าจะมีขบวน133นะเมื่อวานประมาณ100 เมตรจากบริเวณนั้นด้านนี้นะครับ บริเวณเลยต้นไม้บริเวณขวามือไปอีกนิดนึงนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นทางโค้งนะครับ เดี๋ยวถ่ายคือไปด้านนี้นะครับ จะเป็นทางโค้ง ด้านซ้ายนะไปที่ สถานีรถไฟหนองขอนกว้างนะครับ บริเวณ ซ้ายมือก็จะเป็นชุมชนนะครับ ชุมชนเก่าจานนะบริเวณนี้ นะครับ ส่วนไปด้านนี้ครับ ข้ามสะพานไปด้านนี้ก็จะเป็น สถานีหนองขว้างก็จะเป็นชุมชนสามัคคีนะครับ บริเวณจุดนี้ก็มี ผู้เสียชีวิตก็หลายรายนะครับ น่าจะเป็น สักปีพ.ศ. 2565 นะครับ สักเดือนกุมภาพันธ์ก็ มีผู้เสียชีวิตนะครับ บริเวณ เลยโค้งนี้ไปนะครับ ประมาณสัก200 เมตรประมาณนี้นะ ข่าวก็เป็นขบวน134ชนนะครับ เห็นว่า น่าจะเมานะครับ น่าจะเมา แล้วก่อนหน้านี้ก็ น่าจะผมจำไม่ผิด ถ้าจำได้ก็ปี58นะครับ ก็เลยไปตรงนี้เหมือนกันครับ บริเวณ จะไปทางสถานีหนองขอนกว้างก็เห็นว่ามี ศพ ผู้เสียชีวิตนะครับ อยู่บริเวณข้างทางรถไฟนะ คาดว่าน่าจะ ตกรถไฟนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอถ่ายขบวน75กันครับ อีกสักพักก็จะมาครับ ครับ เปิดหวีดมันเลยนะครับ ผคล. ไปแล้วนะครับ ขบวน 75 ครับ แหม ผคล. ก็เปิดหวีดสมันเชียว ก็บริเวณแถวๆ นี้ก็มีผู้เสียชีวิตจากรถไฟเยอะมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยหญ้าทั้งสองข้างทางเนี่ยก็จะขึ้นเยอะมากนะครับ ตอนนี้เหมือนมีการมาตัดนะครับ ทำให้มันมองเห็นได้ชัด แต่ว่าส่วนใหญ่เหตุก็จะเป็นกลางคืนนะ เลยไปก่อนถึงสถานีก็ประมาณสัก จากนี้ 1 กิโลเมตรก็ เคยมีข่าวนะ สักปีนี้แหละนะครับ ขบวนรถที่ 417 นะครับ 417 ทับผู้เสียชีวิตนะ น่าจะเป็นแรงงานชาวพม่าเสียชีวิตนะครับ เป็นที่พักคนงาน แต่ตอนนี้รื้อออกไปแล้วนะครับ เสียชีวิตก็เท่าที่ผมจำได้บริเวณแถวๆ นี้ก็เยอะๆ นะครับ จากที่ทราบเนี่ย น่าจะหลายรายนะครับ น่าจะหลายรายนะครับ เวลาผมเดินสำรวจเนี่ยก็จะได้กลิ่นเหม็นๆ เนี่ยก็มีสุนัขมีอะไรก็เสียชีวิตเยอะนะครับ ส่วนคนก็เท่าที่ทราบมันก็ห้าหกรายนะครับ ประมาณนี้ที่อุบัติเหตุเกี่ยวกับรถไฟนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาในเขตรถไฟก็ระมัดระวังด้วยนะครับ บางทีมันอาจจะเบรกไม่ทัน หรือว่าอาจจะมืดเนาะ บางจุดก็ไม่มีไฟนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะครับ สวัสดีครับ